ตอนนี้ก็มาถึงติดดิน seafood แล้วครับ เป็นอาหารทะเลสดสดรสชาติอร่อยก็ว่ากันอย่างนี้นะครับ ก็ตาม GPS มานะครับ ตอนนี้ก็ 16 นาฬิกานะครับมี ลูกค้ามากมายเลยนะครับ มาแวะทานอาหารกันที่นี่นะครับ บรรยากาศก็ดีอยู่ครับ อากาศไม่ร้อนนะฮะ ถ้ามีฝนก็อยู่ในนี้นะครับ วันนี้ไม่มีฝนก็ เราก็มานั่งกับครอบครัวที่ตรงนี้ครับ เรื่องเมนูเดี๋ยวก็จะ สั่งอาหารกันก็กำลังเลือกกันอยู่ครับ ที่จอดรถก็กว้างขวางครับนี่สุดลูกหูลูกตาเลยนะครับมา อันนี้คุณลุงก็มารับอาหาร จากลูกค้าครับผม คุณลุงนี่เปิดมากี่ปีแล้วครับ
21 ปีแล้วครับ
21 ปีแล้วครับคุณลุงเป็น เจ้าของแล้วครับ
ครับ แต่ตอนนี้เป็นภารโรงเจ้าของคือของลูกชาย
ของลูกชายนี่
ยกให้ผมหมดแล้วครับ
เป็นรุ่นที่2นะครับคุณลุงเป็นรุ่นที่1อ่ะตอนนี้ลูกชายเขาบริหารนะครับ
ครับผม
ก็อาหาร สดๆจากทะเลเลยนะครับ
รับประกันครับ
คุณลุงมารับประกันเองนะครับ ตอนแรกก็มาหยอกล้อลุงว่าผมมาถ่ายรูปภาพเฉยๆแต่ตอนนี้ก็มากินอาหารด้วยนะครับ เป็นพูดคุยกันแบบคนไทยนะครับทักทายกันก็หยอกล้อกันก่อน
ครับธรรมชาติ
นะครับ เป็นธรรมชาติดูซิเขาจะบริการเราดีขนาดไหน <laughs> ก็ถ้าคนต้อนรับอารมณ์ไม่ดีเราคง กินอาหารไม่อร่อยแต่นี่ต้อนรับดีเราก็นั่งเลยครับ นี่นะครับเป็นธรรมเนียมเลยครับ ก็โอเคนะครับนี่นะครับบรรยากาศดีมากเลยครับผม ครับ
ถ้าผมไม่แกล้งลงเม็ดนะ สดชื่น
สดชื่นนะคุณลุงบอกว่าสดชื่นแน่นอนนะครับ พอได้ปิดแมสก็เสียงก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันนี้เราก็ขออนุญาตคุณลุงถ่าย รอบๆนี้เลยนะครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับตามสบายเลยครับ
ครับ จะออก ให้ เพื่อนๆได้ชมกันทาง YouTube นะครับก็คุณลุงเป็นคนใจดีอันนี้ลดให้ 20% เลยคุณลุงบอก <laughs> นี่นะครับบรรยากาศยามเย็นนะครับช่วงนี้ก็ 16 นาฬิกา นะครับ
สองตัวจานตัวใหญ่
สองจัวหมึกเป็นหมึกศอก
จาน 200 กว่า 300 กว่า
ครับ เอา2ตัวเลยก็ได้
มีครับมี
นี่นะครับ อันนี้ นะครับวิวสวยๆครับก็ถ่ายวิวไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะดูอาหารกันอีกทีว่า ลูกๆกับภรรยานี่จะสั่งอาหารอะไรทานกันนะครับ
เป็นไรเป็นไร อะไร เออมีสิทธิ์
เลือกเมนูกันขมักเขม้นนะครับ ติดดิน seafood นะครับเมนูก็จะเป็นอย่างนี้ครับ จะมีอาหารหลากหลายอันนี้เป็นอาหารแนะนำ เป็น seafood นะครับถ้ามาทางนี้ก็จะเป็น seafood เดี๋ยวสั่งแล้วก็จะมาชิมรสชาติกันจะอธิบายให้ฟังอีกทีนะครับ
ถ้าปลาเก๋าวันนี้ปลาเก๋าแพงเป็นปลาเก๋าที่ตลาด นี่ตกตัวละ1,000ตัวละกิโล มาแล้ว
แม่ตด <laughs> อันนี้เป็นแกงส้มไข่ปลาเซียวนะครับ แกงส้มปลาเซียวกับ ยอดมะพร้าวใส่ใบชะอมไม่ใช่นะครับ เป็น ผักกระเฉดเป็นผักกระเฉดครับ แกงส้มก็รสชาติกลมกล่อมครับ อันนี้ก็จะเป็นหมึกนึ่งมะนาวครับ
ตักเลย
เป็นหมึกศอก สดจริงๆครับ
จะเอาน้ำจิ้ม
เด้งแน่นอนอันนี้
ปลา
หมายความว่ากินหนึบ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 นะครับ
เพราะว่าเทราดไปเลย
ลูกๆชิมกันแล้วก็รสชาติดีทีเดียวครับ
อันนี้น้ำจิ้ม
หมึกนึ่งมะนาวนี่ครับ อันนี้เป็นปลากระพงยำสมุนไพรแยกน้ำนะครับ คนที่แพ้กุ้งอาหารทะเลจะเป็นกุ้งปูอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะแยกน้ำสรุป3อย่างก็ปลากระพงนี่แหละรสชาติดีที่สุดครับ